สวัสดีครับพบ กับข้างทางเจ็ดแปดแปดครับผมเนาะวันนี้จะพามาชมเหรียญที่ทุกคนบางถามหากันนะครับผมเนาะซึ่งหายากในระดับหนึ่งนะครับผมเนาะก็ราคาก็ถือว่าสูงในอีกระดับหนึ่งนะครับของหลวงพ่อไฉนนะครับและเป็นเสือต้องห้ามนะครับผมที่ห้ามสักเนาะที่เลิกสักไม่ใช่ห้ามสักเนาะเลิกสักไปแล้วนะครับผมเนาะ ก็เป็นเสือที่ ซุกซนพอสมควรนะครับผมเนาะที่ดื้อพอสมควรนะครับแรงพอสมควร ก็อันดับแรกน้องก็กราบขอบคุณเนาะพี่ๆทุกท่านนะครับที่แปดร้อยกว่าท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนะครับผมเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องนะครับน้องก็กราบขอบคุณเนาะเทียบเท่ากับสปอนเซอร์น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ลองบางคนก็ ลองย้อนๆกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับว่าน้องมีอะไรบ้างก็บางสิ่งบางอย่างก็ ผมก็รับมาเรื่อยๆนะครับรับมาเรื่อยๆเนาะก็ลงโทรมาถามทักมาถามในไลน์กันนะครับผมเนาะก็มีมาเรื่อยๆก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องนะครับลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านเนาะที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณพี่บี้พี่เกิดนะครับที่สนับสนุนน้องนะครับเนาะสนับสนุนน้องทางฝั่งอเมริกานะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณเสียนุเนาะเสียนุ แล้วพี่นุพี่เก๋ที่ support น้องทางฝั่งไทยนะครับผมเนาะทางฝั่งไทย ก็กราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณนะครับผมที่หาของแจกของแถมมาให้น้องนะครับผมเนาะ <laughs> ก็ อันดับแรกน้องก็ฝากเนาะถ้าใครสนใจเนาะติดต่อน้องก็อันนี้สแกน คิว อาร์ Code นะครับผมเนาะถ้าค้นหาถ้าสแกนไม่ได้ก็ค้นหาเบอร์โทรเนาะกดในแว่นขยายค้นหาเบอร์โทรนะครับผมเนาะอันนี้เบอร์โทรน้องเนาะหรือโทรติดต่อน้องเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมเนาะโทรติดต่อน้องอันนี้หมายเลขบัญชีนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างธนาคารอื่นๆเนาะที่ไม่ได้โชว์ใน ในคลิปนะครับก็ ขอให้เช็คชื่อนามสกุลก่อนโอนนะครับผมเนาะเช็คชื่อนามสกุลนี้ก่อนโอนนะครับผมเนาะให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เนาะให้ตรงกันนะครับผมเนาะก็อันนี้ลายน้องครับเวลาเข้าไปมันจะเด้งครับอันนี้ลายน้องรับประกันเลยครับเนาะมันถ้ามันเข้าตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นลายอันนี้ปุ๊บก็เด้งเลยครับพยายามสังเกตเบอร์โทรดีๆนะครับผมเนาะบางทีบางทีมันพี่จดผิดหลักใดหลักหนึ่งเนาะตัวใดตัวหนึ่งแค่ตัวเดียวเนาะครับมันก็จะมันมีคนใช้อยู่นะครับผมเนาะน้องเคยโทรผิดไปครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะก็หลายๆครั้งแหละครับ <laughs> กดผิดตัวนู้นตัวนี้มั่งเนาะมันก็เลยกลายเป็น มีคนมีเจ้าของมีคนใช้เบอร์คล้ายๆกันอยู่นะครับผมเนาะก็ผิดแค่หลักเดียวนะครับอันนี้ อ่ะเราจะมาดูเหรียญนะครับอันนี้ก็จะเป็นของเข้าใหม่ของเข้ามาใหม่นะครับผมเนาะก็จะมีสมเด็จ สององค์นะครับราคาก็รู้สึกว่าจะเริ่มขยับแล้วครับเนาะสมเด็จ ไอ้สมเด็จหลวงพ่อกลวยนะครับอันนี้สมเด็จแจกทานนะครับสมเด็จแจกทานก็รู้สึกว่าจะ ราคาก็เริ่มขยับกันแล้วนะครับอันนี้ ขุนแผนนะครับพายจักรพรรดินะครับของพระอาจารย์โขงก็มาแล้วนะครับผมมาแล้วมาแล้วสำหรับใครที่ถามหานะครับใครที่ถามหา ใครที่ถามหาครับสมอันนี้ก็มาครับอันนี้ก็มานะครับไอ เหรียญเศรษฐีเจ็ดเจ็ดนะครับข้างหลังเป็นศิวลีนะครับอันนี้เนื้อมหาชนวนนะครับชนวนมวลสารเนาะเนื้อชนวนมวลสารนี่ก็จะเป็นหลากหลายอย่างนะครับผมเนาะชนวนมวลสารนี่ก็จะเป็น พวก ช่อ นู่นช่อนี่ต่างๆเนาะช่อหล่อพระเป็นพระเหรียญเก่าพระ เงินเก่าพระ ทองคำอะไรครับผมเนาะก็เป็นหลากหลายอย่างนะครับเขาก็เรียกว่าชนวนเนื้อเนื้อชนวนนะครับเนื้อชนวนมหามวลสารนะครับผมเนาะก็มีหลากหลายอย่างมีเนื้อทองแดงเนาะเนื้อปอกลูกปืนเนื้อฝาบาทนะครับส่วนผสมต่างๆนานานะครับผมเนาะก็จะ น่าเก็บน่าสะสมครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้จะเป็นสมิงเนื้อด้วงนะครับผมเนาะสมิงเนื้อด้วงนะครับทองแดงรมดำสวยๆครับดูขอบนี่ครับเนาะขอบตัดก็จะมีของปลอมด้วยนะครับมีของปลอมมาแล้วนะครับผมเนาะอันนี้รับน้องรับประกันของแท้นะครับวางในคลิปนี้วาง มีแต่ของแท้ครับผมเนาะ <laughs> นี่ครับเนาะอันนี้จะเป็นเสือที่ เสือนี่เป็นเสือหัวขาดเนาะของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะแต่หัวนี่ไม่ใช่หัวของตัวนี้นะครับจะเป็นหัวตัวอื่นที่เอามาเล่นนะครับผมเนาะก็จะเป็นเสือที่ เคยสักในวัดคุณากรมาก่อนนะครับผมเนาะเคยเอามาลงมาสักนะครับแต่พอดีตอนนี้มีเหตุผลที่ว่าเป็นเสือที่ดื้อที่สุดนะครับผมเนาะเพราะว่า หลวงพ่อท่านเสกนี่หลวงพ่อท่านเสก เสือทุกตัวนี่จะมีตัวมีตนนะครับผมเนาะจะมีตัวมีตนหมดนะครับ ก็จะเป็นเสือที่ดื้อ เสือที่ดื้อที่สุดหลวงพ่อเลยห้ามเสกแล้วก็ เลยเลิกการเสกไปนะครับเสือที่ดื้อที่ซนที่สุดนะครับผมเนาะก็ซนไม่ซนก็คิดดูว่าเอาหัวเข้ามาเล่นนะครับผมเนาะก็ไม่ได้แต่ที่เอาเอาหัวใส่นี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะจะหลวงพ่อจะเอามาใส่เองหรือออกแบบเองอะไรยังไงนะครับเสือแต่ละตัวนี่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนิมิตเป็น วิชาของหลวงพ่อนะครับที่หลวงพ่อท่านได้ดัดแปลงแล้วก็ เกิดนิมิตขึ้นว่าเสือตัวไหนต้องเป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็เอามาทำยังไงนะครับผมเนาะเหมือนเสือตัวที่ดุตัวที่หนึ่งนะครับเนาะทำไมถึงล่ามโซ่เนาะทำไมถึงปักหลักนะครับผมแม้แต่หลักของหลวงพ่อนะครับผมเนาะแม้แต่หลักหลัก ก็ยังมียันมีอักขระเขียนติดอยู่บนหลักนะครับผมเนาะเสือตัวแรกเสือป่าแตกตัวแรกนะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องเอาให้ดู เสือป่าแตกตัวแรกนี่ครับเนาะ นี่ครับ นี่สังเกตตรงตรงเสา สังเกตตรงเสาครับนี่ครับเป็นอักขระนะครับเป็นอักขระนะครับเสาแม้แต่เสาก็เป็นอักขระไม่ใช่ว่าเสาหลักธรรมดานะครับผมเนาะเสาก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเป็นไอ ไอเสกเนาะ <laughs> เขาเรียกว่าเสาก็ต้องเสกต้องไออันนี้ไว้เนาะกำกับไว้นะครับผมเนาะเพื่อไม่ให้โซ่หลุดโซ่ขาดง่ายๆนะครับผมเนาะก็จะเป็นเสือที่ดุเสือที่โหดนะครับผมเนาะเพราะว่าเสือป่าแตกเนาะฉายาเสือป่าแตกนะครับผมเนาะแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่หลวงพ่อสร้างมานี่มีตัวมีตนนะครับอันนี้ก็เหรียญแท้ครับผมเนาะเสือโอ้ขออภัยครับผม เสือป่าแตกเหรียญแท้นะครับให้ดูข้างบนนี่ครับเนาะสำคัญเลยครับส่วนมากข้างบนนี่ของปลอมจะทำไม่เหมือนครับผมเนาะเป็นวงเป็นวงนี่ครับเนาะ นี่ครับแล้วก็โค้ด นี่ครับโค้ดโค้ดสอเสือจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้สอเสือเล็กๆนะครับสอเสือจะอยู่ในวงบางอันสอเสือจะพอดีวงกลมเลยนะครับผมเนาะโค้ดโค้ดตอกตอก เหมือนกันนะครับผมเนาะ <laughs> แต่ว่าอันนี้อันนี้เรามาดูเสือ เสือตัวนี้ครับผมเนาะ เสือไอ อันนี้จะเป็นตัวอันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่เท่าไหร่นะครับผมเนาะอาจจะตีไปเป็นตัวที่แปดก็ได้นะครับผมเพราะหนึ่งถึงเจ็ด ก็เปิดสักกันปกติจนทุกวันนี้นะครับผมตัวที่หนึ่งถึงหนึ่งถึงเจ็ดนะครับผมเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าเสือนะครับหน้าเสืออีกแบบหนึ่งครับผมเนาะ ซึ่งเอาเป็นเพิ่มไอเขาเรียกว่าอะไรเป็นตบะบารมีนะครับของ พญาเสือของเสือ ตัวนี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่เสือหัวเสือของตัวข้างหลังนะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ใช่หัวเสือครับตัวตัวข้างหลังเนาะตัวข้างหลังนี้ก็จะดื้อที่สุดนะครับผมเนาะแล้วก็จะ เอาหัวเข้ามาเล่นนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยันกำกับนะครับยันยันเขาเรียกว่ายันอะไรเป็นยัน ก็ซึ่งเป็นเมตตามหานิยมเนาะในการ หากินทำมาหากินแล้วก็หนุนดวงหนุนหนุนดวงค้ำดวงนะครับนี่ครับแล้วก็จะเป็นยันนะนะครับยันนะเพื่อค้ำดวงหนุนดวงเราอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องดวงเรื่องใครที่ดวงตกดวงชงดวงอันนี้ภายในปีนี้ไอปีนี้หรือปีไหนๆนะครับเนี่ยครับปีนี้ซึ่งเป็นปีเสือนะครับก็เอาเสือตัวนี้ไปค้ำคูณนะครับไป เขาเรียกว่าอะไร เอาไป ปกปักรักษานะครับเอาไปค้ำดวงหนุนดวงเราได้นะครับผมเนาะเพราะเป็นมีไอเขาเรียกว่าดวงนะครับยันดวงอยู่ข้างหลังด้วยนะครับอันนี้ยันดวงในสูตรตำรับของหลวงพ่อนะครับผมเนาะ นี่ครับ สวยงามครับผมเนาะชัดเจนครับผมตัวเสืออันนี้เหรียญแท้นะครับเห็นไหมเห็นเส้นสายฝนไหมโอ้เหรียญตึงเปี้ยตัวนี้ เกือบจะไม่เห็นเส้นสายฝนอยู่แล้วครับเนาะเหรียญเรียบเนียนกริบเลยครับเนาะ เหรียญเรียบเนียนกริบนี่ครับอันนี้ก็โค้ดยันนะครับ โค้ดยันตัวเล็กๆบางๆครับผมเล็กๆบางๆเลยนะครับไม่สามารถแกะได้นะครับ ไม่สามารถไม่สามารถแกะออกแบบได้นะครับผมเนาะถ้าเป็นบางคนก็ตอกอยู่ครับบางคนของปลอมก็มีตอกแต่ว่ามันจะดูตัวใหญ่ตัวหนากว่านี้นะครับนี่ครับเรื่องตัวเลขครับตัวเลขก็บางๆครับผมเนาะตัวเลขยากต่อยากต่อการ ก๊อปปี้นะครับยากยากต่อการทำปลอมนะครับตัวเลขกับโค้ดนะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้ก็รายละเอียดนี่ครับเงาแวบเลยสวยงามครับเหรียญสวยๆเดิมๆ เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์จมูกจมูกโด่ง โด่งโด่งดึงดึง <laughs> ครับผม นี่ครับ ด้านข้างขอบเหรียญก็จะเป็นเขาเรียกว่าลายเลย ลายเชือกลายอันนี้นะครับผมเนาะลาย ลายเชือกถักเนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆตาโล่ของ ก็เหรียญเท่าๆกันกับเสือตัวแรกนะครับโอ้เล็กกว่าหน่อยนึงเล็กกว่าหน่อยนึงครับผมเนาะ ครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมเนาะเป็นโล่ตำรวจใช่ไหมเนาะถ้าเขาเรียกกันนะครับผมเนาะก็สวยงามครับผมสวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็อันนี้เอามาชมพอดีมีคนถามหาเยอะนะครับเอาน้องก็ลืมว่าใครทักหาผมมั่งนะครับก็รบกวนถ้าใคร ตอบก่อนทักหาผมก่อนผมก็แบ่งให้ก่อนนะครับผม <laughs> ถ้าทักช้าก็ ก็รอไปก่อนอีกไปก่อนเนาะพอดีน้องก็จำคิวไม่ได้เนาะว่าใครสั่งก่อนสั่งหลังนะครับพอดีน้องก็หายากหา หานานใช้เวลานานนะครับใช้เวลาหลายเดือนอยู่นะครับกว่าจะหาได้ซึ่งเป็นเหรียญนานๆที่มีมาครั้งหนึ่งส่วนส่วนมากจะเขาจะเก็บไว้ใช้กันนะครับผมเนาะเลี่ยมกรอบเลี่ยมอะไรไว้ใช้กันนะครับเหรียญนี้เนาะหนุนดวงหนุนค้ำดวงเนาะบางคนไม่เคยถูกหวยก็ถูกหวยก็มีนะครับผมเนาะบางคนขายของไม่ดีนะครับก็เอาไปบูชาหน้าร้านก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องห้อยนะครับก็ขายของดีก็มีครับปีนี้เป็นปีเสือด้วยนะครับใช้เสือใช้ครุฑใช้พญานาคใช้ยักษ์นะครับผมเนาะใช้ท้าวเวสนะครับดีหมดนะครับผมเนาะค้ำดวงหนุนดวงเนาะใครยิ่งใครที่ดวงดวงดีอยู่แล้วก็เอาไปใช้ก็ยิ่งดีอีกครับผมเนาะก็ยิ่งขายดี ค้าขายดีแล้วก็ใช้ดีครับผมเนาะนี่ครับอันนี้ผมก็หาเก็บหาใช้อยู่แต่ตอนนี้ก็แบ่งๆพี่ไปก่อนนะครับเพราะว่าพี่ๆอยากได้กันนะครับผมเนาะน้องก็จะหาเก็บไว้อยู่นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ดีแล้วก็ออกต่างประเทศก็เยอะครับผมเนาะออกต่างประเทศก็เยอะเป็นเหรียญออกปีห้า ห้าสามนะครับปีห้าสามเอ้ย สองห้าหกสามครับปีหกสามปีหกสามพูดผิดพูดผิดครับผมอันนี้ก็ยันล้อมรอบหัวเสือนี่ก็เป็นยันค้ำดวงหนุนดวงต่างๆนานาครับผมนะในวิชาหลักสูตรของหลวงพ่อนะครับผมเนาะ ครับผมอันนี้ก็เป็นยัน ตามนี้ครับผมเนาะอันนี้ก็จะ ใครสนใจก็ทักมาก็ราคาก็ ประมาณนี้ครับผมเนาะอันนี้ได้มาราคาประมาณนี้ก็ แบ่งปันกันไปนะครับผมเนาะตามจริงน้องเปิดพันสี่พันห้าเนาะครับเนาะคนที่เคยซื้อผมไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าหลุดมานะครับหลุดมา อันนี้สมเด็จเนาะถ้าอันนี้ก็ราคาเริ่มขยับแล้วนะครับราคาเริ่มขยับแล้วกับสมเด็จหลวงพ่อกลวยนะครับปี ห้าสิบเจ็ดมั้งเนาะครับผมเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะปีห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดนะครับผมเนาะ ก็ ปีห้าเจ็ดเนาะ ก็แบบเลี่ยมกรอบ เลี่ยมกรอบน่าจะมีคนจองไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ผมดูก่อน ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะถ้าใคร สนใจก็ทักมานะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่มหาศิลานะครับอันนี้จะเป็นนี่ครับปู่เจ้าสมิงพรายเนาะออกวัด สว่างโสพลเนาะซึ่งเป็นหลวงพ่อซึ่งหลวงพ่อซึ่งเป็น ประธานพิธีนะครับผมเนาะประธานพิธีแล้วก็จะมีฤาษี มีฤาษีคัมภีร์นะครับผมเนาะก็มีพระอาจารย์ เสกนะครับพระอาจารย์เต๋าพระอาจารย์โบลีเนาะสายมหาเสน่ห์แห่งแห่งเมืองสุรินทร์นะครับผมเนาะพระอาจารย์เต๋าก็ ลูกศิษย์หลวงปู่หงนะครับลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่หงเนาะพระอาจารย์เสกอะไรเงี้ยครับก็ลูกศิษย์หลวงปู่หงนะครับซึ่งมวลสารต่างๆที่หลวงปู่หงได้เคยได้เสกได้สร้างไว้นะครับที่หลงเหลืออยู่ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะอยู่กับพระอาจารย์เสกนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับตรงกลางนี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเนาะข้างหน้าก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเป็นโอ้ขออภัยครับอันนี้ก็ หน้ากากคล้ายๆเขาทำแบบหน้ากากเนาะปั๊ม เนื้อมหาชนวนเนาะครับหน้าหลังนะครับก็จะสวยงามครับดูสวยงามแปลกตาอีก อย่างหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับอันนี้ก็หลักร้อยครับผมหลักร้อยหลักร้อยอันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันครับผมเสือนินจานะครับเสือนินจาเสือตัวที่หกเนาะเสือตัวที่หกเสือเสือ วิชาเอกของหลวงพ่อนะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นเสือตัวเดียวนะครับที่มีชื่อของหลวงพ่อติดอยู่นะครับนี่ครับเนาะชื่อของหลวงพ่อติดอยู่ตรงนี้ครับผมเนาะ ชื่อของหลวงพ่อติดอยู่ตรงข้างล่างเสือนะครับ นี่ครับก็มี มีเสือตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ ที่มีชื่อหลวงพ่อเนาะเพราะเสือตัวอื่นจะไม่มีครับข้างหลังก็จะเป็นยันของเสือป่าแตกครับผมเป็นยันของเสือป่าแตกครับผมนี่นี่ครับยันตัวเดียวกันเนาะยันค้ำดวงค้ำดวงหนุนดวงนะครับแล้วค้ำไอ้เมตตามหานิยมแล้วก็ เขาเรียกว่า อยู่ยงคงกระพันนะครับผมเนาะก็เกิดประสบการณ์ครับผมเนาะฝรั่งฝรั่งเขาก็ใช้กันนะครับฝรั่งแล้วก็แถมฝรั่งต่อยมวยเนาะครับเขาก็ไปใช้กันแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไอ้ทหารเนาะครับขี่รถกลับบ้านนะครับก็รถเกิดอุบัติเหตุก็ไม่เป็นไรนะครับซึ่งห้อยกับ พญานาคเจ็ดกษัตริย์นะครับเหรียญพญานาคเจ็ดกษัตริย์ ซึ่งห้อยอยู่กับพญานาคเจ็ดกษัตริย์นะครับก็ถือว่าทั้งเหนียวทั้งเมตตาครับผมเนาะเป็นเสือลักษณะกำลังจะเตรียมตะบกเหยื่อกำลัง ล่าเหยื่อนะครับออกล่าเหยื่อก็ทำมาหากินนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ค้าขายนะครับหรือว่าทำงานทำการอะไรก็ได้ครับผมเนาะ <laughs> เมตตามหานิยมนิยมเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ ครับผมเนาะอันนี้น้องปู่ศิลาเดี๋ยวน้องจะทำคลิปต่อไปเนาะอันนี้ก็สิบสี่นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวน้องขออันนี้ก่อนพอดีมีสายเข้ามาเนาะน้องก็ขอกราบ ขอบพระคุณเนาะและขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะก็ เดี๋ยว มีอะไรก็ติดต่อมาครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับที่รับชมนะครับกับสมาชิกใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะครับผมเนาะฝากกราบขอบพระคุณครับ